ขายให้มากเรา
สวัสดีครับ
ขาย
สวัสดีครับ
แพงไม่ซื้อ
พบ
ไม่มี
กันอีกแล้วนะครับกับรายการไลฟ์สาระ
ขายถูกแล้วก็ของแต่ว่าของไม่ดี
ใช่
ให้แม่งเป็นเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชม
ตีตัวละพันหาจบทุกวัน
เสียดาย
เครื่องรางของขลังพระเครื่องต่างๆ
เท่าไหน
ตัวของเขา
นะฮะ แบบ
ไอตัวเหี้ย
ขี้โม้ขี้โม้ <laughs> นะครับ วันนี้เราก็มาดูพระที่ไม่ค่อยเจอ นะฮะไม่ค่อยเจอเลย หรือบางคนอาจจะเจอบ่อยนะฮะแต่ก็ ส่วนผมก็เจอบ่อยนะฮะแต่ก็ถือว่าไม่เยอะนะฮะ อันนี้นะฮะเขาเรียก <coughs> พระนะพระเนื้อผง พระเนื้อผงพระบรมไตรโลกนาถ ปี 2514 ปี 2514 นะฮะ จะบุระบุไว้ว่า2มค2514นะฮะข้างล่าง นะฮะตรงพศก็จะเขียนว่านพนะฮะนพ ก็มาจาก นครพนมนะฮะเดาเอาว่าที่ <coughs> นพมาจากนครพนมนะฮะ ก็เป็นพระพิมพ์นะฮะที่สร้างขึ้นที่จังหวัดนครพนมนะฮะปี 2514 นะฮะจัดสร้างขึ้นที่ วัด ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าวัดน้อยใต้ วัดน้อยใต้นะฮะอยู่ไอ้แถวๆบายพาสเส้นสี่แยก บายพาสจะไปธาตุพนมนั่นแหละฮะวัดจะอยู่ทางขวามือนะก็จะมีพระพุทธรูป พิมพ์นี่แหละพระบรมไตรโลกนาถใหญ่ๆอยู่ในวัดอยู่นะฮะ ก็ สร้างขึ้นปี 2514 นะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะฮะ ก็ จะทำการปลูกเสกนะฮะปลูกเสกนะฮะปลูกเสกโดยนะฮะหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพนะฮะเกจิ อันดับหนึ่งของเมืองนครพนมนะฮะแล้วก็ หลวงปู่คำพันธ์นะฮะหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยนะฮะร่วม ปลูกเสกนะฮะแล้วก็มีเกจิ อีกทางสาย นครพนมนี่ อีกมากมายนะก็ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เหมือนกันในการ จะสร้างแล้วก็ปลูกเสกนะฮะ เนื่องด้วยว่าองค์พระนี่มีขนาดใหญ่นะคนก็เลยไม่ค่อยนิยมหรือเปล่านะฮะก็ไม่ค่อยเห็นใครแขวนนะฮะ <laughs> ผมได้มาก็ยังไม่แขวนเลยนะแต่ก่อนชอบอยู่องค์ใหญ่แขวนเด่นสะดุดตาดีแต่ทุกวันนี้ ไม่ค่อยแขวนนะฮะ องค์ใหญ่นะจะแขวนองค์เล็กซะมากกว่านะฮะองค์พอดีพอดีนะฮะ ก็ หลวงปู่ อะไรนะหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพก็เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงในนครพนมนะฮะหลวงปู่คำพันธ์ก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะฮะ ในเรื่องของ สมาธิแกร่งนะฮะสมาธิแบบสมาธิจิตแบบพระโบราณก็ต้องหลวงปู่คำพันธ์นะฮะ แบบนี้นะฮะองค์ใหญ่หน่อยนะฮะแต่ว่าเผื่อใครเจอนะฮะเผื่อใครเจอเผื่อ ใครเจอนะฮะเผื่อ ผ่านมือผ่านตานะฮะก็เก็บได้เลยนะฮะเป็นพระดีพิธีดีนะฮะ แล้วก็พศก็ลึกพอสมควรนะฮะ ส่วนพุทธคุณก็ ข้างหลังก็จะเป็นยันดวงนะเห็นไหมฮะยันดวงเศรษฐีนะพุทธคุณก็ หนุนเนื่องวาสนานะฮะหนุนเนื่องวาสนาค้าขายร่ำรวยนะฮะซึ่งชาวเขาเรียกชาวยวนใช่ไหม ชาวยวน ผู้ที่ค้าขายในเมืองนครพนมจะนับถือทางหลวงปู่คำพันธ์แล้วก็หลวงปู่จันทร์มากนะเพราะว่า เด่นมากในการ เขาเรียกอะไรค้าขายโชคลาภอะไรประมาณนั้นเด่นมากๆนะฮะ ก็ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของพุทธคุณโดดเด่นในทาง ค้าขายโชคลาภนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะฮะลอง ศึกษาเพิ่มเติมหรือหาเช่าบูชามาอาราธนาติดตัวได้เลยนะฮะ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ บรรยายเล่าเรื่อง <laughs> สั้นๆนะทำคลิปยาวไปก็เดี๋ยวจะน่าเบื่อนะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการไปเขี่ยกองประคองชีพด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ